สบายดี
สบายดี สวัสดีมาทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดีมนาสาวน้อยล้องชาน
ดินได้ชนะเลยจ้า
วันนี้น้องดินน้องด้าน้องดีเนาะก็สิพากันมาให้เบาอย่างนะคะ ทุกคน ซึ่งดินพอแล้วก็เกียมมาให้เรียบร้อย แล้วน้องดิมกับน้องดีน้องด้าก็สิมาตักเนาะนี่ตักใส่ถุงถุงดำหรือว่าถุงยางดำเอง
ถุงดำ
ถุงยางดำนะคะ ทุกคนโป้กันตักน้องด้า <laughs> ยาวมาก เฮ้ย นั่นสิ
ไม่ใช่แบบนี้
อ่า อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะคะ
อันตอนแม่
เป็นกำลังใจช่วยน้องดีมน้องด้าด้วยนะคะทุกคน
มันที่จะให้กันมันมัน
นะคะทุกคน คือ น้องดีจะไปทำตรงนั้นเหรอ
แม่น แค่ให้มันเต็มเต็มเด้อสักคนนี้นะ
โอเค ซึ่งที่ให้ไปปลูกยางนะคะ ทุกคน เอ้ย ไปก้าเบี้ยยาง เพราะว่า อ่ากล้าเมียนไว้ ไว้ซ้ำตูตายเนาะเนาะ เอ้ย ถ้าตัวใดตายสิไปปลูกทดแทนว่าใหญ่มานะ
นี่แหละค่ะทุกคน
ส่วนหนึ่งก็ไปปลูกได้ละอัน
เริ่มเรียกกันเลย
อันนี้มันอีกส่วนหนึ่งก็สีหมากาไว้
เอ
ชุบ แม่ อุ้ย อันนี้สิมีจักร้อยว่ะถุงยางพี่พี่ดู ด้า
หืมโอ้ย
จะมามามาทุกคนบ่เห็นดีเลยนะ
ทุกคนบางรถคันนี้เป้โดนบริษัทละบางทีดินเอเรียน
กินกินยาง อันน็อตแม่กันนี่ดึงเกาะหัวพี่เลยละดึงออกดูละ
แต่น้ำไม่ชอบงับผม
เฮ้ยเกาะได้ยังไงหนังจนนั้น
มันหนัก
มีกาวอ่ะ
อืม <laughs> น้อง
ไปไปไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
น้องคนเอากาวมาติดหัวสงสัยมันไปเชื่อ
อืม
ติดที่หัวเลย ดื้อจะติด
โอ้โห นัดกัน
เออแล้วไม่ชอบงับผม
ว้าว
ส่วนผมชอบงับ
นี่ มันก้นกับมันลงไป
แล้วนี้น้องดิวรักเคยที่คิดจะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
นี่
คือ
ถ้าให้แล้วก็สิได้ไปจุ่มน้ำบ่หรือว่าอ่า เอ้ยไม่ละเอาน้ำมาหวดเนาะค่อยเอาน้ำมาเสียบใส่
เอ้ยได้จากอันละ
บุ้ง
ป้าดี ที่สำคัญเลยนะว่า
เนี่ยกล่องที่กินกับกล่องใหญ่ใหญ่ ไปแล้ว
มันเป็นเราแปลงให้น้องก็ได้ยาวบด
โอเค
อันนี้นี่เจอเลยเนี่ย
อุ้ยมะขาม
ขาม
อืมนี่ทุกคนวันนี้น้องดีชิมาโซกันตักอ่าอย่างนะคะนี่
แม่ ตอนนี้คนอันนี้เต็มแล้ว
แอนน้องดีเห็นได้สามถุงแล้วนะคะทุกคน ให้ได้ทุกคนบ้างดูดีเห็นอะไร
นี่ตักหน่อยเดี๋ยวตักไหม
อันนี้จะตักไทยคนเบิด
ทุกคนเมื่อกี้บอกไงเอาเดี๋ยวนี้ของน้องดา ยาวรู้สึกว่าพัฒนา เรียกมือ
เห็นให้ได้ทุกคนบ้างดู
ดู
โอ๊ยกำลังเฮ็ดอยู่นี่เลย
อ้าวหายอย่าง
ทำไมท่านครับชอบคนบ่
โง่ บ่เอาลูก
ท่านหัวในนี่นี่เจ้าที่เฮ็ด
โดย ลายไม่เฮ็ดเก่งเนาะได้อ่านละ นับดูวันทุกที่ดู
ได้สูง
วันไอ้นี่นับไอ้นี่ไอ้นี่เฮ็ดลาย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 ไปหมดเลย
ป้าสวยสวยสวยนับวันทุกที่รู้จะอ่าน
ไอ้ดีได้สามอันได้หมด
two three four five six seven eight nine ten eleven
นับกายแล้วที่บอก
fourteen fifteen nineteen twenty
นับดังๆได้ไหม
อันหนึ่งอันหนึ่งนับส่งว่า
นับดัง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วันทุกที่ดังๆให้แม่ได้ยินเลย
nine ten eleven eight nine ten fourteen fifteen nineteen twenty fourteen twenty
เก่ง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 เอ้ยเอาเขียวให้เขียวให้ เขียวให้ใส่แม่จะเป็นคนเสียบ
ให้เขาให้
ให้ไว้แม่จะเป็นคนเสียบเบ้า
ก็ให้ กัน
ไอ้ดีบุกเก่งเหรอวันนี้นะ
น้องดีไม่เก่งแล้วทุกคน
เก่งอยู่
เฮ็ดอยู่
น้องดีกำลังเฮ็ดอยู่ น้องดีเก่งอยู่ก็ไป
เอาใช้คนมือ
เอา ใส่ถุงมือวัน
อ้าว เฮโอเอล่ะเปิดกล้องขึ้นมาล่ะ
อ่ะ ฉันเอาให้
ไม่เป็นไรของซันมีเยอะแล้วนี่ของซัน
เอาให้อีก
เอาให้
เออฮะเอาให้ เอาให้เธอแหละ อันนี้มันคนมือสั้น
นี่ห้านี่นะ อันนี้ถุงมือสั้น
นี่ถุงมือสั้นเหรอ
นี่ถุงมือสั้นทุกคน
โอ้เธอมีถุงมือยาวสีดำ
ไปฟ้อนแทน
บอยที่ถึงมือจี
ฟัดอยู่ฟัดมีฟัดอยู่ฟัดมี
โอ้
ไอเดียม
คนมือเหงา
ฮะ
อ่า เรื่องเดียวที่เรา ตอนเด็ก เห็ดเครื่องอยู่ในตู้เห็นถุงดำโดนทิ้งเนื้อเอาไป
เขาไปเอาของจากที่เนี่ยเขาไปเอาเขาไปซื้อเอา
นี่
เอาไอ้ดีดีเห็นไหมเห็น
แม่เว้ยดีแม่
นี่ทุกคนน้องด้าก็เฮ็ดท่าเนาะนี่มาเบิ่งแม่เวิร์นทุกคนนี่ แม่เวิร์นสิเป็นไฟอ่ะ เอาเอาเอาขี้เอ้ยเอาขี้ดินมาล้างน้ำแล้วก็มาเสียบใส่เนาะนี่
น้ำดิแช่น้ำ
เจน้ำ
ล้างน้ำล้างน้ำออกมา
อันนี้สิเป็นแบบอย่างที่แซ่แซ่น้ำแม่เอาอย่างมาแซ่ได้นะน้ำนะ
ไม่ใช่ยาฟูรด้าน
โอ้ยาฟลอด้าน
ให้อันพวกกินห้า
นี่ทุกคนก็ทำการเสียบลงแบบนี้เนาะ เสียบลงประมาณไหน
มันสุดห้ามันเลย
สุดหักเลยเนาะ
เทียบลงประมาณสุดหักสุดเลยดีม
ห้าเอา ห้าของบนนี้ออก
อืมประมาณนั้นเลยเนาะ
เสียบไว้อันผูกซ้ำมัน แซมตัวที่มันตาย
ไปเด็กมันสินับ
เพราะว่าตอนนี้มันเอาไปผูกไว้แล้วพัดฝนบุตกจักว่าตอนนี้ฮะนะบุ้งว่าที่ตายจากอันตายน้อยตายไล่ทำใด
เนาะ นี่
เอาเอาเอาอันกาไว้ไว้เพื่อว่าวัตถุใดมันตายเขาจะได้ปลูกทดแทนใช่
แม่นอันนี้มันอย่างมาแต่ประเทศไทยหัวได้ทุกคน กลัวสิได้แต่ละต้นเพิ่นข้ามประเทศไปพุ่น
ไปซื้อตาอยู่ที่นี่มาติดอยู่ที่
แม่น
เพราะเขาซื้อสองร้อยหันเพื่อนเพื่อนสี่อันเราไปปลูกหมดอยู่ร้อยฝ่ายละเหลืออยู่ประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบเนาะ
เก้าสิบแล้วเขามาซ้ำไว้
เหลืออีกจากอันนั้นนะ
นี่หากันได้สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเหลืออ่าสี่สิบสองเอาอีกในนึง โอเคทุกคนตอนนี้น้องน้องดีมกับน้องดาก็ได้ให้เบ้าอันดินไปที่เงียบหอยแล้วเป็นกสิมาเสียบไม้ซวยแม่เวิร์นนะคะ
เสียบไม้นะทุกคนเสียบเสียบยังเดือนนี้แม่
อัตราปิ้นไปฟังเด็กได้ป่ะแม่
เนี่ยเข้าเลยก็ได้ป่ะ
เราไปจัดเอาเนาะ
เพิ่งเสร็จครึ่งกลางๆมือมันซอดทุ่งค่ะ
นี่เนาะ
สุดห้าคนละบอก
สุดแล้ว มา
สิ
เสียบลงไปเลยนะคะทุกคน มา
เสียบลงแบบให้มันสุดเลยทุกคน ถ้าบ่สุดบ่ได้เลยล้ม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 
แม่ต้องให้จำจำเลยนะคะทุกคน
แต่มันมีห้าง
จำจำบนมีห้า
จำ
เอาเอา
แม่
ซื้อฮะคนซื้อ
เสียบบ่ลง โอเค
บนที่มีหากเป็นขนนั่นนะทุกคนก็เลยตัดเออเอาเป็นแบบเอาเส้นน้อยๆก็เลย
คนคน
เป็นห้าก็เป็นคน เป็นห้าก็เป็นห้าเป็นคน โอ้ เอา
เป็นคน
ได้ได้ได้อย่าไปงัดด้วยเสียบซื่อๆลงอย่าไปจับตามันได้ตามันจะตาย
หลง หลง
เป็นคนก็มี เดียว
โอ้ย
เป็นคนก็ได้
เอ้ย
ต้นมัน
อยู่โอเค
แล้ว
เอาดินมาใส่อีกตัวนี้ดาดามันยังบุทงห้าเอาดินมาใส่อีก
โอเค ชิวฮะตัวไหนเอาดินวะ คู่คู่ดิน
เออ
อืม
นี่มันห้ามันไม่ห้างอนี่
มา
โอ้ยจำโพดอีรานี่ก็ได้
ใช่ ใช่นี่เนาะ
แม่ว่าต้องจับมาก
ห้าก็อยู่นี่นี่ตามันแล้วก็อันนั้นนะ
เนี่ย
เอาไว้เบาเรือวันนี้
ฮะหม้อเหลือจะบอก
เบิ่งทางนั้นได้เสียบ่ละวะ
เสียบมาแล้วแล้วตัวนี้ยังไม่ได้เสียบ
พอดีจะบอกดูว่าเหลือ สอง
เหลือหนึ่ง
เหลือเดี๋ยวพวกนี้
สองอันเราบ่ได้เสียบ
เหลือสองอัน
เหลือสองมือ
ไอ้พ่อว่าเก้าสิบเอ็ดแท้บ่ฮอดนี่เก้าสิบเอ็ดนี่
ไปแม่ตัดอันนี้อีกบอก
เนี่ยแต่เก้าสิบซื่อๆฮะ
แม่ ตัดอันนี้อีกบอก
ตัดเอง
ตัด นี่นะ
ฮะ มืดเลยดิบอก
หมดแล้วนะ
เอามา
เรียบร้อย
โอ้สอดทองยางกัน
เอาตัวนี้สอดถุงยางเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีถุงยางหลายอัน
โอ้เปลี่ยน ไอเดียมอันนั้นน้ำ
เพราะว่าไม้คดเลยหากลำมันคด
แม่นอะ ว้าวเรียบร้อยเลยนี่
นับเบิ่งดูมันจะอ่านแผลนับได้บ่นี่
นับนับนับมา
แต่อยู่หลังนี่ฮู้แต่ว่าเสาซี่ละอยู่หลังนะนับอ้อมไปนี่
เธอซี่เนาะ
นับอ้อมไปนี่เบิ่งดู นับได้บ่นี่
มึง
หนึ่งสอง สอง สี่
เฮาเฮ็ดบ่ได้เป็นแถวบ่บ่
หก โอ๊ยออก
ย่าบัดนั้นจังนับก็ได้บัดเอาไปใส่เหือนจังนับ
นี่ทุกคนนี่เป็นแถว
แล้วก็สิประมาณว่า
แปดสิบปลาย
สี่
เก้าสิบเอ็ด
สี่หกแปดสิบ
ประมาณเก้าสิบ
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
วัว
สิบเก้าสามสิบ นับเลย
สองสามสี่สามหก
สามสี่ใส่สามสิบอยู่นี่น่ะ
สามเจ็ด สามสองสามสี่
สองอยู่ใส่
โอ้
เอาอันนี้สามสิบ
สามสิบอยู่นี้ลูกสามสองอยู่ใส่นี่
สามสอง
สามสี่แบบนี้
สามสี่
เออ
สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสิบหก สองหกสี่หกสาม
หกสาม หกสิบสามเป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
น้ำผมรับเพียง
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
ไปสิบเจ็ดโอ้นี่ทุกคน
แปดสิบเจ็ดหรือแปดสิบแปดเนี่ยเพราะว่าลูกอันบางทีลูกสิลงอันนี้ว่ามันเบาเลยซองอันนี้ไม่เฮ็ดเก้าสิบนะไม่ตัดทงยาวสามเก้าสิบ
ด้วยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดิมกับแม่เวิร์นน้องด้าขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ได้มา
เราไปนั่งหน้ายากนะก่อน
เฮ็ดแบบอันเสียบอย่างแล้ววิธีเฮ็ดห้อยแล้วก็สิเอาไปไว้ตรงนี้เนาะแบบนี้เนาะ
ไว้พ่อพ่อมาพ่อยังไปไว้
นะคะ แมน
พ่อพ่อยังไปช่วยเรียกเงินดีเพราะว่ามีเงินให้บ้านเฮาเสียเลย
มา
แมนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิมกำลังได้ให้คลิปต่อไป
แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดีบังดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
เล็ด
สำเร็จแล้วค่ะ
สำเร็จ